คุณชอบป่ะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีโอ๊ยโอ๊ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพักจากคลิปนกที่เราเคยลงไปเนี่ยมาพาเที่ยวสวนทุเรียนเก่าแก่กัน ที่เราเรียกสวนทุเรียนเก่าแก่เนี่ยก็เพราะว่าอายุเฉลี่ยแต่ละต้นเนี่ยมัน สี่สิบถึงห้าสิบ ปีเลย แล้วก็สวนทุเรียนแห่งนี้นะคะ มีทั้งหมด แปด ไร่ มีทุเรียนประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าต้น ทุเรียนที่มีอยู่ก็จะมีหลายสายพันธุ์เลยค่ะ มีทั้ง หมอนทอง ก้านยาว นวลทองจันทร์ แล้วก็อื่นๆอีก แต่หลักๆเนี่ยเราก็จะปลูกเป็นหมอนทองกับก้านยาวค่ะ ปกติแล้วอ่ะทุกคนก็จะได้ทานทุเรียนกันช่วงเดือนเมษาพฤษภามิถุนาสามเดือนกันใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนที่เราถ่ายอยู่ตอนเนี้ยเป็นเดือนมกราเดี๋ยวจะพาไปดูว่าช่วงเดือนมกราหรือว่าก่อนหน้าที่มันจะเป็นลูกทุเรียนให้ทุกคนกินเนี่ยในสวนเขาทำอะไรกันบ้างค่ะ และนี่นะคะก็คือสิ่งที่จะพาทุกคนมาดูวันนี้ค่ะ ดอกทุเรียน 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 และนี่นะคะก็คือดอกที่ก่อนที่จะกลายเป็นลูกทุเรียนนะคะ ผลไม้ที่ใครหลายคนเนี่ยบอกว่าแพงแสนแพงนะคะ แต่ทุกคนคะชาวสวนอ่ะเขาจะต้องดูแลประคบประหงมเจ้าดอกพวกเนี้ยให้กลายมาเป็นลูกที่คุณภาพอ่ะจะต้องคอยตัดแต่งคอยผสมเกสรนะคะ ให้ถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ถูกจังหวะ หลังจากที่เราตัดทุเรียนเสร็จนะคะ ช่วงปลายมิถุนาเนี่ยเราก็จะต้องบำรุงต้นบำรุงใบเหมือนที่เราบำรุงคุณแม่หลังคลอดอะค่ะเพราะว่าเขาให้ผลผลิตเราใช่ไหมซึ่งทุกคนมั่นใจได้เลยว่าสวนเราเนี่ยเป็นเกษตร อินทรีย์ เราใช้สมุนไพรใช้สารอินทรีย์ทั้งหมดนะคะ ในการกำจัดแมลงหรือว่าจะเป็นบำรุงต้นก็ตาม มั่นใจได้เลยว่าซื้อทุเรียนสวนเราไปเนี่ยก็คือปลอดสารเคมีแน่นอน หลังจากนั้นนะคะทุเรียนเนี่ยก็จะเริ่มออกดอก เรียกว่าอะไรนะ เป็นแบบดอกมะเขือพวงใช่ปะ เป็นดอกมะเขือพวงนะคะ ใช้เวลาเนี่ยประมาณหกสิบวันกว่าไอ้พวกเจ้ามะเขือพวงพวกนี้จะบาน ช่วงเวลาที่บานเนี่ยก็จะประมาณเจ็ดวันถึงสิบวัน หลังจากที่มันบานเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องรอกันอีกสี่เดือนโตไปเป็นลูกให้เราพร้อมตัดพร้อมขายกันนะคะ คลิปหน้านะคะ อยากให้เราพาไปดูอะไรจะเป็นนกหรือจะเป็นทุเรียน หรือว่าเราจะเจอกันช่วงตอนที่ทุเรียนออกเลยดี ก็ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเรานะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ